ดัชนีวัดศักยภาพของเมืองในการเป็นเมืองนวัตกรรมที่ทั่วถึง ยั่งยืน และเชื่อมโยง ต่างจากดัชนีวัดศักยภาพของเมืองนวัตกรรมที่มีอยู่โดยทั่วไป เนื่องจากดัชนีนี้วัดทั้งในมิติ ความเป็นเมืองนวัตกรรมที่มีระบบนิเวศเอื้อต่อการพัฒนานวัตกรรม เมืองนวัตกรรมที่ทั่วถึงที่เอื้อต่อการสร้างนวัตกรรมทางสังคม เมืองนวัตกรรมที่ยั่งยืนที่เอื้อต่อการสร้างนวัตกรรมสีเขียวและปรับตัวได้ดี และเมืองนวัตกรรมที่เชื่อมโยงที่เอื้อต่อการเชื่อมข้อมูล เชื่อมพื้นที่และผู้คน เมืองนวัตกรรมดังกล่าวต้องมีระบบนิเวศนวัตกรรมของเมืองที่สนับสนุนการเติบโตของนวัตกร ซึ่งประกอบไปด้วย สาม ปัจจัยหลักได้แก่ ปัจจัยที่ หนึ่ง นโยบายและการบริหารจัดการที่หนุนเสริม ซึ่งเน้นที่การวัดบทบาทรัฐทั้งส่วนกลางและส่วนท้องถิ่น ปัจจัยที่ สอง โครงสร้างพื้นฐานและทุนทางเศรษฐกิจที่รองรับ ซึ่งเน้นไปที่บทบาทของภาคเอกชน ปัจจัยที่ สาม ความรู้และทุนมนุษย์ที่ดี ซึ่งเน้นที่บทบาทของภาคการศึกษาและสถาบันวิจัย สำหรับคำว่านวัตกรรมในดัชนีนี้หมายถึง ผลิตภัณฑ์ใหม่ บริการใหม่ กระบวนการใหม่ ซึ่งนวัตกรรมสามารถเป็นได้ทั้งเชิงพาณิชย์ ทางสังคม และนวัตกรรมสีเขียว วิธีการเก็บข้อมูล ดัชนีนี้ให้ความสำคัญกับข้อมูลทั้งเชิงปริมาณและเชิงคุณภาพ ซึ่งประกอบด้วย สี่ เครื่องมือหลักต่อไปนี้ Questionnaire แบบสอบถามผู้ประกอบการที่สร้างสรรค์นวัตกรรม Checklist แบบแสดงรายการสำหรับสืบค้นข้อมูลออนไลน์ และใช้การลงพื้นที่สังเกตการประกอบ Interview Forms แบบสัมภาษณ์หน่วยงานที่โดดเด่น โดยสัมภาษณ์หน่วยงานที่ได้รับการระบุในแบบสอบถามโดยกลุ่มตัวอย่าง เพื่อประกอบข้อมูลเชิงปริมาณจากแบบสอบถาม Mini Public Focus Group แบบสัมภาษณ์หน่วยงานที่โดดเด่น โดยวิธีเสวนาแบบกลุ่ม สำหรับตัวชี้วัดมีทั้งหมด สามสิบหก ข้อ ซึ่งจะครอบคลุมทุกปัจจัยทั้ง สาม ประการ โดยในแต่ละตัวชี้วัดมีการใช้เครื่องมือเพื่อการประมวลผลที่แตกต่างกันไป นอกจากการประเมินภาพรวมแล้ว ดัชนีนี้ยังสามารถนำมาประเมินในแต่ละมิติได้ด้วย คือการเป็นเมืองนวัตกรรมที่ทั่วถึง การเป็นเมืองนวัตกรรมที่ยั่งยืน และการเป็นเมืองนวัตกรรมที่เชื่อมโยง สำหรับการนำดัชนีนี้ไปใช้ต้องมีการดำเนินการดังต่อไปนี้ หนึ่ง การกำหนดขอบเขตของเมืองอย่างชัดเจน ในฐานะหน่วยของการวัด โดยทำงานร่วมกับหลายๆหน่วยงาน เพื่อระบุระบบนิเวศนวัตกรรมของเมืองให้ได้ก่อน สอง ทำความเข้าใจกรอบดัชนี ต้องมองคำว่านวัตกรรมเหมือนกัน มองระบบนิเวศนวัตกรรมว่าต้องมี สาม ปัจจัยหลักเหมือนกัน มองเมืองนวัตกรรมที่ดีว่าต้องมีพื้นฐานที่ดี ทั่วถึง ยั่งยืน และเชื่อมโยงไปพร้อมๆกัน สาม ทำความเข้าใจตัวชี้วัดทั้ง สามสิบหก ตัว และเกณฑ์การวัดทั้ง หกสิบสี่ ตัว สี่ ทำความเข้าใจ สี่ เครื่องมือของเกณฑ์การวัดทั้งหมด ประกอบไปด้วย แบบสอบถาม แบบแสดงรายการสำหรับสืบค้นข้อมูลออนไลน์ แบบสัมภาษณ์หน่วยงานที่โดดเด่น และแบบสัมภาษณ์หน่วยงานที่โดดเด่นโดยวิธีเสวนากลุ่ม ห้า การแจกแบบสอบถาม เน้นใช้ฐานข้อมูลผู้ประกอบการในพื้นที่ โดยข้อมูลปริมาณ เน้นการนำเสนอเป็นร้อยละ หก ข้อมูลเชิงปริมาณบางส่วน สามารถใช้ข้อมูลทุติยภูมิได้ เจ็ด สำหรับข้อมูลเชิงคุณภาพ ควรเป็นข้อมูลที่เป็นความเห็นร่วม หรือมติ และควรเป็นข้อมูลที่โดดเด่น ในฐานะเพชรของเมือง หรือความภูมิใจของเมือง ซึ่งไม่จำเป็นต้องมีปริมาณมาก การนับคะแนนจะทำให้ได้ผลลัพธ์การประเมินได้ แปด ระดับ ตั้งแต่การเป็นเมือง Unhealthy จนถึงระดับท็อป เมื่อสิ้นสุดการรวบรวมคะแนน ต้องมีการจัดเวทีเพื่อตรวจสอบข้อมูลอย่างมีส่วนร่วม เพื่อให้ทุกภาคส่วนเข้ามาสะท้อนความคิดเห็น และเก็บตกข้อมูล เมื่อได้ผลการประเมินแล้ว การนำเสนอข้อมูลต้องสื่อสารให้ชัดเจน ว่าเป็นกระจกสะท้อนเพื่อกระตุ้นให้เกิดการยกระดับศักยภาพ ด้วยการลดจุดอ่อน เสริมจุดแข็ง และแสวงหาโอกาสใหม่ๆต่อไป สามารถดาวน์โหลดคู่มือแนวทางการใช้งาน พร้อมดัชนีวัดศักยภาพของเมือง ในการเป็นเมืองนวัตกรรมที่ทั่วถึง ยั่งยืน และเชื่อมโยงฉบับสมบูรณ์ได้ที่